โยมทำโอนเงิน
สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung A ห้าสาม นะคะ จอในคลิปวิดีโอจะเป็นจอเทียมสแกนนิ้วได้นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ
เพราะว่าจะส่งค่ายา
เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ
เลขบัญชี
อันนี้จอด้านข้างนะคะ
เหมือนกันเลยศูนย์สองสาม
อันนี้จอด้านบนนะคะ
ศูนย์สองสาม
ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
สามแล้วก็สามหนึ่งสามตัว
ทัชสกรีนนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ
สรชา
นี่นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ
สัญญาฉัน
อันนี้ที่เห็นเป็นเส้นๆบนหน้าจอ อันนี้เป็นคลื่นความถี่ของจอนะคะ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะมองไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ
ไม่มีก็ดีหน่อยใกล้หน่อย
สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
แต่ก็ไม่ได้เพราะภายในก็ยังไม่ไม่รวมไม่ใช่หรอ
มันมีพระนี่
อ่า ต่อไป
มันยังมีพระไอ้นี่อยู่
ต่อต้าน
อ่า สแกนลายนิ้วมือนะคะ
นี่จะรถที่มาใหม่
มันอยากไปพูดเอง
อะไรที่ไหน
สงขลา
นี่นะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ
คนเดียวใช่ไหม
มันเป็นนอนแค่พวกมันนอนแค่กลุ่ม มันไม่มีใครเชื่อ
เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ Samsung A ห้าสาม นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสีย